สบายดีสบายดีเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ลูกค้าสั่งไอติมแม่น้องเมยเนาะ ถังหนึ่งเนาะ แม่น้องเมยเขามาส่งให้มื้อเช้านั่นล่ะ แล้วก็ร้านก็เปิดปกติพี่น้องเนาะมื้อนี้แม่เฒ่าแหล่บ่ได้มา เพราะว่าเพิ่นมาเฮ็ดงานครบสิบมื้อแล้วเนาะ ให้เงินมื้อวานนี้หว่างค่ำนี้เนาะครบสิบมื้อแล้ว มาเบิ่งสองแม่ลูกเพิ่นเฮ็ดหยัง ป๊าดอิหยังอันนี้
อาหารบ้านเฮานั่นเองพี่น้อง
ว่าสิไปก้นนี่ได้เดี๋ยวนี้ ปวดเลย
สิเก็บปีกมันออก อันนี้คือแมงขนูนเนาะ อันนี้นะ ซื้อว่าสิฝากไปให้อัน ว่าสิฝากไปให้หมู่พี่น้องเสี่ยวสลอย เพิ่น เพิ่นอยู่ท่าแขกพู้น แต่มันบ่ทันได้ไข่พี่น้องมันขนูนใหญ่มันขนูนแดงเขาจะเป็นยังไง
มันยังอ่อนอยู่
ไปพี่น้อง
ร้อยโตโตแปดสิบบาทเนาะ มันโตไข่โตบ่ไข่ถ้าโตไข่มันก็แซ่บอยู่
เดี๋ยวนะ
ข่อยสิทอดกินน้ำอันนี้
จะน่าแพง
จะไว้ทอดกินน้ำเนี่ย สามร้อยโตอันนี้เนาะ แมงขนุนแดง คนเขาเจ้ากับไปก้นเอาพี่น้อง
ไปก้นว่าสิไปก้น
แต่ว่าฮับไปเยี่ยงมื้อนั้นยังบ่มีเนาะ
มันกำลังออกลอยๆ
ปิดใส่ใส่นี่แม่
มันกำลังออก
เดี๋ยวสิปิดปีกมันออกพี่น้องไปทอด ทอดชีกรอบๆหน่อยหนึ่งเนาะ
เอาไปเอาคุหน่อย
มันยังแซ่บ
เอาคุหน่อยหากันเถอะ
แล้วคนเขาเจ้ากับขวดแล้วไปก้อยกินแต่ยังบ่เคย ก้อยมีขนมคือ มื้อนี้เปิดร้านขายของพี่น้องสลอยตำเองมื้อนี้ เพราะว่าเจเลอัน ให้เจเลมาซอยอันสิบมื้อพี่น้องในยามช่วงเวลาแบบว่า อันนั้นเนาะ ช่วงนี้มันก็บ่ค่อยได้แพ้เลยเด้ ตำเองมื้อนี้ สิบมื้อแล้ว เฮาก็บ่ได้หาเพิ่นซื่อๆเด้พี่น้องก็เอาเงินให้เนาะ เมื่อวานนี้
เอาให้เมื่อวานเลยพี่น้อง
แม่นครบสิบมื้อ
ตีแรงกับออกเรื่องอะไร
นี่แม่
เอามาเนี่ยลูก มา
แมงขนูนพี่น้องอันนี้เทศกาลปีนี้แมงขนูนคือบ่บ่ค่อยหลายเด้
ฝนมันบ่ดี
แม่นเพราะว่าใบไม้มันป่งอันป่งใบแก่ไปแล้วฝนจังได้ตก ปกติซ้ำนี่มันเริ่มสิเบิดแมงขนูนแล้วเนาะ
โอ้ยปกติส่ำนี้มันเบิ
มันลงฮูแล้ว
มันเริ่มออกแล้วนี่เขาจะไปคนได้
ดแล้วมันลงรูแล้ว
เริ่มออกลายเลย
สะอ่อนเลยเนาะแมงขนูนโอ้ยบ่ได้เฮ้ย
ปวดจะไปก้นนะไปก้นเพ้อม้วนม้วนไปก้นแต่เก่า
สอนสามสอนสี่
ไปเทือละร้อยไปไปก้นร้อยกว่า
แต่มันยังบ่ได้แข็งไงทอดมันสิกรอบๆหน่อยหนึ่งพี่น้องมันจึงกินได้
จ่อยมันไปมันหูละหาละหกก็มี
มันยังบ่อยากแข็งปานใดนะ
อ่ะมันละหูหาหูหกซอเริ่มซอดแล้วได้เนี่ย
มันยังอ่อนอยู่ มันยังอ่อนอยู่พี่น้องนี่เนาะปีกมันยังอ่อนอยู่มันยังบ่แข็ง
มันเป็นอาหารเด้อพี่น้องงดดราม่าถ้าเราบ่กินจั่งซี้จักสิให้เรากินหยังเดะ
แมลง มันเป็นแมลงพี่น้องเอ้ย
แม่นกับเราเลี้ยงหมูแล้วคนก็ถือพานบ่ให้เลี้ยงสัตว์สีมันหลีกเลี่ยงบ่ได้ดอกพี่น้องเราบ่แม่นคนรวย
เออ แมน
เราเป็นคนจนสามัญธรรมดานี่นะถ้าเราบ่เลี้ยงสิเอาหยังกินเนาะแต่ละคนมันก็บ่คือกันเด้
บ่ว่าหยังดอกพี่น้องบ่คันว่าย้านบาปก็
เราหลีกเลี่ยงบ่ได้เราก็บ่ได้ทรมานบ่ได้อิหยังเด้
แม่นเราก็บ่ได้ฆ่าบ่ได้หยังมันเดะเราก็บ่
เราหลีกเลี่ยงบ่ได้พี่น้องคันบ่เลี้ยงมันก็บ่บ่บ่จักสิเอาหยังกินนะ
คันย้านบาปก็อดตายเราบ่มีเงินจักสิเฮ็ดหยังหั้นแหละ
บักหลายๆหนึ่งแมงขนูนนี่มันสิมีหลายสายพันธุ์เด้อหลายแบบแหมมีแมงขนูนแดงมีแมงขนูนดำแล้วก็มีโตมนๆน้อยๆนะแม่เนาะโตน่ะแซ่บเราว่า
นอนมน มน มนใหญ่ๆเนี่ยแซ่บเด้อ
โตมนแบบนั้นน่ะแม่
มนใหญ่ๆดำใหญ่ๆน่ะแซ่บได้ดำดำ
ที่มันอยู่ในกกเสือกอะเนาะ
อ่ะกบเปื่อยกบเปื่อย
มันยังอยู่ในหูจ้ะนะแม่
มันยังบ่อยากแข็งคันมันแข็งกว่านี้มันสิแซ่บกว่านี้มันสิ
เจ้าคือบ่เห็น เห็นอยู่
บ่
ปีนี้เห็ดปวกก็ยังบ่ทันออกพี่น้อง
เขาเจ้าว่าออกอยู่หวยก่อนเดี๋ยวเห็นมันออกอยู่หวยแล้ว
อยู่บ้านเขาเขาก็เห็นออกในห้วยนั่นแหล้วออกแต่เฉพาะในห้วยนั่นแหล้ว
อืมอยู่โคกมันสิออกกำลังใด
อยู่โคกมันออกนำหลัง
ยังเฮิงอยู่ในโคกค่ะ
ยังเหิงปวกเขาก็
ก่อ
หากะก่อ
ข้อยก็ถามมันออกข้อยสิขี่รถไปจอบเอาพี่น้องเจ้ามาเมื่อวานนี่บ่เว้าดอก เอฟ ซี สิด่าข้อยเว้าแล้วไม่ฟังเนาะพี่น้องเว้าแล้วบ่ฟังซะว่าก็ดื้อดื้อเด้
อืม ด่ารถพี่น้อง
ไปมาแล้วก็เบิดแฮงแล้วก็
สโลป
สลบสไลเบิดมื้อว่ะ
มาแล้วก็นอนเจ็บเมื่อยนอนเบิดมื้อบ่นี่เด้มันตกแม่ตัวหนึ่ง
พ่อเรากินอยู่แม่น
กิน
แมงจีนูน จิหล่อแถวบ้านเฮาน่ะมันแดดน่ะ
มันแดดบางนึงมันหอยมันล้นเลยตายเบิด โอ้ยตะกี้หลายคุยมันเป็นขวดไข่อยู่ บ้านมีอยู่ดำคุยนี่
มันใหญ่แหละพี่น้องเจซีไปก้นเนาะ ป่นเนาะ อ้อมกินกับผักกระแสะ ไฟดับเลยตอน
ยังบ่มาอยู่ โพดโพไฟดับฝนบ่ได้ตกฟ้าบ่ได้ลงก็ มันไต่หยึกๆๆๆอยู่ ได้หลายอีหลี
ใส่ตู้เย็นไว้ป้าสี่ห้ามื้อยังคือเก่า
มันมักอากาศเย็นเนี่ย
ขี้หมูทางหลังน่ะเต็มแล้วบ่ได้จะไปสวน
ขี้หมูน่ะ ไปสวนหมูชื่นไง หวาน
หน่อไม้กำลังพ่นก็มีเนาะ
หน่อไม้กำลังออกพี่น้อง อยากไปหาหวยเด้
รังของหมูเต็มอยู่ใน
ฝนตก
เอากับจงลายลำสองสามลำก็พอ
จุ่งอยู่สามลำเลยให้มันตัดแล้วก็ให้มันแตก
แม่กงมักนาวน่ะออกไปปลูกในข้างคอกหมูเฮานะเบี้ยตัวนี้นะ บ่อนอัน บ่อนเฮาเปิดก๊อกน้ำเนาะ มันไกลน้ำ ในเฮือนนี่ก็ปลูกแล้ว แต่ว่ามันบ่แม่นมักนาวต่อพี่น้อง ไปซื้อมักนาวอัน แบบใส่ต่ำกะบางๆ คือสิว่าจั่งซี้เอาหน่อไม้อันบงมาปลูกก่อน แต่เขากาแล้ว
ตกปอกบอก
ปลูกจน สิบ่มีแนวปลูกแล้วในหลังเรือนเนี่ย
แต่ว่าอยากอยากได้อิหยังก็มีบ่ทุกอย่างเฮ็ดจังบะ
ปลูกอยู่ไสก็แปลน <laughs> กินอยู่หั้นบ่
บ่ว่าเราอยากหยังก็จะได้กินเนาะมีบ่ทุกอย่างเขาว่าชวนน้อยๆอันยายนี่มีบ่ทุกอย่างเขา มัดแต่ตะไคร้ข่าขึ้นมา
ว่าสิปลูกอันนั้นแม่ ผักกาดใช่ไหมหวานเลย
หมักฮงหมักกูดหมักอิหยังมีเบิด
กาดกับหอมป้อมนะนะหอมป้อมแห้งเดี๋ยวนี้
เด้มันออกเบิดเลยนะหันสิว่านว่านอันนี้สิงามกับผักบัวนี่ งาม
ผักกะหล่ำก็เป็นตาย้านโพด
ว่าจะติดรถเขาอยากว่าอันนี้มันจะคั่วง่าย ที่จะมันคั่วบ่ง่ายปัญญาขึ้นจังเบิ่งคุณยายมาหว่านข้ามใส่
แล้วเสียหยานกวางเติบไปละมาวานค่ะเดี๋ยว
จะไปปลูกข้างใน
ยายละหวานเด้เดิน
แล้วปลูกอยู่สองบ่อนคาม ข้างคอกหมูเราแล้วก็เสียแปลนเบิดสวนสวนตัวนี้ติดข้างคอกหมู
บ่บ่ ตาราง
เออระหว่านหันน่ะ
คอกไก่
ฮะ
เราเสียเฮ็ดจักเราเสียเฮ็ดหยังแล้วนั่น
บ่เราปลูกหมักแตง
แล้วปลูกอันนั้น ปลูกบ่แล้วปลูกต้นมะฮุ่งกับแม่ว่านแล้วปลูกกับแม่ว่านเนี่ย แม่
ที่เรียกนี่ก็ปลูกแท้
แม่น่ะปลูกมะเขียบ
บ่ว่างามแรงลืมเอาดินเขาจากโหลดหนึ่ง
ปูนใส่จุอยู่หันเนาะ
เออ
ว้าโธ่
ปลูกมะฮุ่งแล้วมันงะมันอันน่ะพี่น้อง
เอาเดียวนี่เขาเดียวนี่เขาก็ดูดอยู่ดิ
น้ำลืมมันน่ะตาย
เขาจกน้องเขาอะนะ
รุดก็ได้ซุมเจ้าปลูกแล้วบ่แม่นบ่
อืม
ถมแล้วบ่ถมทับโลด
ก่อนเนาะ
เขาจกอยู่ในวานเนี่ยจกน้องในนานะ น้องบ่ได้เลยว่าหัน นะเขาไอ้ชมมันดีเขาจกน้องวาน
บรรยากาศดีค่ะ ว่าได้ขายดีอยู่ต่ำเนาะ เรื่อยๆ คอย คอยเปิดเองคอยก็สิอยู่อันปิดเด็กพี่น้อง ไปแล้วหกโมงเจ็ดโมง ตอนเปลบมาซอยเปิดก็ แล้วก็ปิดแต่เว้นได้ห้าโมงพี่น้อง แต่บางมื้อมื้อใดข้อยอยากไปถ่ายคลิปข้อยก็ปิดห้าโมง ห้าโมงครึ่ง มื้อบริษัทไปใส่ก็ปิดค่ำ
ก็ไปก้นแล้วก็ม้วนม้วนในหูละหาหูละหก
อืม
ทางนี้มันทางนี้ผู้ก้นต่อยว่ามันไปก้นว่านได้ได้
นี่
เออนะ ทางในหมองมันลายๆทางในนั่นไปทางก้นก้นอยู่ทางนอกหัวนะ
แมงขนูนปีนี้มันอยากอึดพี่น้องเอ้ย หายากเยื่องบ่ได้เยื่องเลยปีนี้นะ บ่ได้เยื่องแมงขนูนใหญ่เลย
อยากต้มเหลาเนาะ โอ้ยเสียแล้ว
ถ้ามันแข็งนะเนาะ ถ้ามันแก่
แกเบิดบ่
อ่อนซ้อนบ่พี่น้อง
แกเบิดบ่เลย
จงไว้ยัง
ว่าเธอแก่ <laughs> ตีนบ่เอาออก มันแหลมแม่เออเอาออกเบิดได้แม่เอาออกเบิดได้
เอาออกบ่ อยากเอาออกนี่
อืม
เอาออกบ่
อืมเอาออก แต่มันกินได้ค่าคอกันมันติดคอแล้วเอาออกก่อน
ชีกรอบๆหน่อยหนึ่งทอดแล้วใส่รสดีเนาะ ใส่ตะไคร้ใส่ใบมะกรูดพี่น้อง มันก็มีแคลเซียมคือกันอันนี้ก็ได้
เด้ ทางมันขี่ ว่าจะมาคม เอาค้างมันขี่มันเสียว
มันมีแคลเซียม
จะปิดแต่มันก็สีออกขี้มันก็ตายแล้วนะ มาปิดหน่อยไหม เขาไปเยืองมันคืนมันก็ออกแล้ว
ถ้าขี้มันออกก่อนบ่
นะ เขาค้างเมื่อคืนมันก็ออกแล้วมั้ง
มันก็บ่คือขี้อันจุกจีดอก
จุจีเขาต้องใส่แข็งแล้ว
จีมันกินขี้งัว
มันเลย
อันนี้มันกินใบไม้เนาะ
มาไปขัวมันสิโตดำมันบ่เรื่องเลย ขี้มันออก
แดดแต่เช้าเนาะ ไอ้ก็นานมาเลยเว้ย ไฟดับพี่น้องเอ้ย
ยังบ่มาเลยเนาะ แต่เฮิงเลยเด้อพี่น้องแต่เช้าพู้น ไฟยังบ่มา
ยังบ่มาบ่ บ่ได้วันหยัง
มื้อนี้วันหยังวะ
เมื่อวานวันคาน
วันธรรมดาก็อยู่ไฟไฟดับบ่นี่
โทรบอกเขายายวันบ่มา
ยังขี่ยังมีอยู่เลยเนี่ย
ได้หลายเติบอยู่เนาะ
เขาไปอ้อมเนาะ
เขาเจ้าขายร้อยละแปดสิบบาทเอ้ย
อ้อม อ้อมใส่อัน พระคมก็แซ่บได้เลย
พัก
เขาขายละร้อยต่อแปดสิบบาทแม่นบ่ แมงขนูน ร้อยโตต่อแปดสิบบาทพี่น้อง
ถ้าสิปิดตีมันออกใหม่พี่น้องตัวนั้นบ่ได้ปิดตีมันออก พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศในซัมนีเดอร์เนาะในเทศกาลแมงจีนูนได้นี่ ปิดไปสิเอาไปทอดกิน สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปซัมนีเดอร์เนาะ ไปแล้วสบายดี
สบายด
ไปดี
ี
ปีนี้อึดพี่น้องแมงขนูน
ตาบ่คิดถือผ้านี่ไปก้นเลยปกติแต่ละปีไป